สวัสดีเช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมรอบ แปด ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นจันทบุรี เอฟ ซี แพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก สอง กันครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดเพลย์ออฟลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นลำปาง เอฟ ซี เสมอกันกับแพร่ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท ซึ่งวันนี้มีเกมนัดชิงชนะเลิศลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นอัลอาลีเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปได้สองประตูต่อศูนย์ ทำให้ทางอัลอาลีคว้าแชมป์ในการแข่งขันของปีนี้ไปครองครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีเกมนัดที่ สามสิบห้า ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไปสี่คู่ โดยคู่แรกเป็นทางแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาเป็นเอฟเวอร์ตันเสมอกันกับอิปสวิชทาวน์ไปสองประตูต่อสอง เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้สองประตูต่อศูนย์ และอาร์เซนอลแพ้คาบ้านให้กับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางลิเวอร์พูลที่มี แปดสิบสอง คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองอาร์เซนอลมี หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับสามแมนเชสเตอร์ซิตี้ หกสิบสี่ คะแนน อันดับสี่นิวคาสเซิลมี หกสิบสอง คะแนน และอันดับห้าเป็นทางเชลซีที่มี หกสิบ คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่งทางเอฟเวอร์ตันยังคงรั้งอันดับ สิบสี่ ของตาราง โดยมี สามสิบเก้า คะแนน อันดับ สิบห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สามสิบเก้า คะแนนเช่นกันครับ อันดับ สิบหก ท็อตแนมฮอสเปอร์มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด สามสิบหก คะแนน อันดับ สิบแปด อิปสวิชทาวน์มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับ สิบเก้า เลสเตอร์ซิตี้มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่มีเพียง สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป ห้า คู่ โดยเริ่มจากกลัดบัคเสมอกันกับฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สี่ คู่ต่อมาเป็นยูเนียนเบอร์ลินเสมอกับแวร์เดอร์เบรเมนไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ซังเปาลีแพ้คาบ้านให้กับสตุตการ์ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อาร์เบไลซิกเสมอกันกับบาเยิร์นมิวนิกไป สาม ประตูต่อ สาม และบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ถล่มเอาชนะวอล์ฟบวกไปได้ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่มี เจ็ดสิบหก คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สาม ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต ห้าสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ บอรุสเซียดอร์ทมุนด์มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางไฟบวกที่มี ห้าสิบเอ็ด คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็นปาม่าแพ้โคโมไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นกายารีแพ้อูดิเนเซ่ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เลสเช่แพ้ให้กับนาโปลีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และอินเตอร์มิลานเอาชนะเฮลัสเวโรนาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางนาโปลีที่มี เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง อินเตอร์มิลานที่มี เจ็ดสิบสี่ คะแนน อันดับ สาม อตาลันตา หกสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ ยูเวนตุส มี หกสิบสอง คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางโบโลญญาที่มี หกสิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่ โดยเริ่มจากอาลาเบส เสมอกันกับแอตเลติโกมาดริด ศูนย์ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นบิยาริลเอาชนะโอซาซูนาไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ลาสพาลมาสแพ้คาบ้านให้กับบาเลนเซียไป สอง ประตูต่อสาม และเรอัลบายาโดลิดแพ้บาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นบาร์เซโลนาที่มี เจ็ดสิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง เรอัลมาดริดมี เจ็ดสิบสอง คะแนน อันดับ สาม แอตเลติโกมาดริด หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สี่ แอตเลติกบิลเบามี หกสิบ คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางบิยาริลที่มี ห้าสิบแปด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีเกมนัดที่ สามสิบสอง ของฤดูกาลลงเล่นกันไป สาม คู่ โดยคู่แรกเป็นสตาร์บุกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นตูลูสเอาชนะแรนไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และแซงเอเตียนแพ้ อาร์ เอส โมนาโกไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่มี เจ็ดสิบแปด คะแนน อันดับ สอง อาร์ เอส โมนาโกมี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับ สาม โอลิมปิกมาร์เซย์ ห้าสิบแปด คะแนน อันดับ สี่ นีส มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางสตาร์บุกที่มี ห้าสิบเจ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็น เอ็น อี ซี ไนเมเกนเสมอกันกับวิลเลมทเวไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เฮราเคิลอัลมิโรแพ้เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ โกรนิงเกนเอาชนะ อาร์ เค ซี วาวายไปได้ หก ประตูต่อ หนึ่ง และ พี เอส วี ไอโฮเฟนเอาชนะฟอร์ทูน่าซิตาร์ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชี่ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่มี เจ็ดสิบสี่ คะแนน อันดับ สอง พี เอส วี ไอโฮเฟนมี เจ็ดสิบ คะแนน อันดับ สาม เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม หกสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ เอฟ ซี อูเทรคมี หกสิบสอง คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทาง เอฟ ซี ทเวนเต้ที่มี สี่สิบแปด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลลงแข่งขันกันครบทั้ง สิบสอง คู่ โดยเริ่มจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้ ห้า ประตูต่อ สาม คู่ต่อมาเป็นบริสตอลซิตี้เสมอกันกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ไป สอง ประตูต่อ สอง เบอร์ลี่เอาชนะมิลวอลไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และโคเวนทรีเอาชนะมิดเดิลสเบรอไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นทางดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอกับสโต๊กซิตี้ ศูนย์ศูนย์ นอริชซิตี้เอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง พลีมัธแพ้ลีดยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง และพอร์ตสมัธเสมอกันกับเฮาซิตี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอกันกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ซันเดอร์แลนด์แพ้ควีนส์พาร์คเรนเจอร์ไปศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง สวอนซีซิตี้เสมอกับออกฟอร์ดไป สาม ประตูต่อ สาม และวัตฟอร์ดเสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพหลังจบนัดสุดท้ายกันครับ ซึ่งแชมป์ของปีนี้ได้แก่ลีดยูไนเต็ดที่มี หนึ่งร้อย คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง เบอร์ลี่ที่มี หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียเป็นรองทางลีดครับ อันดับ สาม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี เก้าสิบ คะแนน อันดับ สี่ ซันเดอร์แลนด์มี เจ็ดสิบหก คะแนน อันดับ ห้า โคเวนทรีมี หกสิบเก้า คะแนน และอันดับ หก เป็นทางบริสตอลซิตี้ที่มี หกสิบแปด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ครับ โดยเริ่มจากนาซิอองนาว แพ้วิกตอเรียกิมาไรไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็น เอส ซี ฟาเรนเซ่เอาชนะฟามาเลคาไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง สปอร์ติ้งบราก้าเสมอกันกับซานตาคลาร่าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเอสโตริลแพ้เบนฟิก้าไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมราลีกากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเบนฟิก้าที่มี เจ็ดสิบแปด คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง สปอร์ติ้งลิสบอนมี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับ สาม เอฟ ซี ปอร์โต หกสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ สปอร์ติ้งบราก้ามี หกสิบห้า คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางวิกตอเรียกิมาไรที่มี ห้าสิบสี่ คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นอลันยาสปอร์เสมอเคเซเรสปอร์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นริเซสปอร์เอาชนะกาเซียนเทปไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ กาลาตาซารายชนะชิวัสสปอร์ไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และฮาเตสปอร์แพ้อิสตันบูลบูยุกเซกไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สี่ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางกาลาตาซารายที่มี แปดสิบสาม คะแนน อันดับสองเฟเนบาเช่มี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับสามซัมซันสปอร์ ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับสี่เบซิกตัสมี ห้าสิบสอง คะแนน และอันดับห้าเป็นทางอิสตันบูลบูยุกเซกที่มี ห้าสิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีอัปเดตผลการแข่งขันกันทั้งหมด แปด คู่ โดยเริ่มจากซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาเอาชนะอวิสปาฟุกุโอกะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ชิมิสุเอสเพาแพ้นาโกย่ากรัมปัสไปสู่ประตูต่อ สาม อัลบิเร็กนิงาตะแพ้ เอฟ ซี โตเกียวไป สอง ประตูต่อ สาม และคาชิมะแอลเลอร์เอาชนะมาชิดาเซเวียไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นอุราวะเรดไดมอนด์เอาชนะโตเกียวเวอร์ดี้ไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ กัมบะโอซาก้าชนะโชนันเบลมาเร่ไปได้ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ วิสเซลโกเบเอาชนะฟาเจียโนโอคายาม่าไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ และเกียวโตซังกะแพ้เซเรโซโอซาก้าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเจลีกญี่ปุ่นกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางคาชิมะแอนเลอร์ที่มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับสองอุราวะเรดไดมอนด์มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสามคาชิวะเรโซ ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับสี่เกียวโตซังกะมี ยี่สิบสี่ คะแนน และอันดับห้าเป็นทางวิสเซลโกเบที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกาสองเยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็น เอส เอส วี อูมแพ้ฮันโนเวอร์ เก้าหก ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็นไอทักบราวชวายเสมอกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟไป สอง ประตูต่อ สอง ดัมสตัดแพ้ฮัมบูร์กไปสู่ประตูต่อ สี่ และ เอฟ ซี โคโลนเสมอกันกับยานเรเกนเบิร์กไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกาสองเยอรมันกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางฮัมบูร์กที่มี ห้าสิบหก คะแนน อันดับสอง เอฟ ซี โคโลนมี ห้าสิบห้า คะแนน อันดับสามพาเดอร์บอร์น ห้าสิบสอง คะแนน อันดับสี่ เอฟ ซี มักเดเบิร์กมี ห้าสิบ คะแนน และอันดับห้าเป็นทางฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟที่มี ห้าสิบ คะแนนเช่นกันครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็นฮูเอสกาแพ้เรอัลโอเบียโดไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็นเออีบาแพ้มิรานเดสไปสู่ประตูต่อ หนึ่ง มาลากาเอาชนะกรานาดาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และบูโกส ซี เอฟ แพ้เอลเช่ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางเอลเช่ที่มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเลบานเต้มี หกสิบหก คะแนน อันดับสามราซิ่งซานตาแด หกสิบหก คะแนน อันดับสี่เรอัลโอเบียโดมี หกสิบห้า คะแนน และอันดับห้าเป็นทางมิรานเดสที่มี หกสิบห้า คะแนนเช่นกันครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ